That's what the intel seems to suggest. What I got told on the street and what my boss, who doesn't want you to know his name, will pay you to discover because, well, don't worry about the why, just worry about the how. First, got a couple things to take care of. Get the Humane Labs key codes and the armored
อ้นลองเปิด ใหม่ดิ ได้ปะ
อันหนึ่ง
4x had a bit of trouble with the Bureau, so please use caution. One of you is going to do the exchange, one of you is a bodyguard, and the other two are going to be lookouts. The armored 4x4s belong to Merryweather Security Consulting, which belongs to Don Percival, who is running Humane Labs. You'll find the Merryweather Insurgents on exercise at Davis Courts in Blaine County. All right, people, doesn't matter what order you do this in, just get it done. This will pay well.
ปะ
No questions asked. We never met.
เอารถที่มันไม่เตะตากันไปนะครับ
ได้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 นี่
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะรู้
ได้เลย รถนี่ไม่เตะตาแน่นอน
มาละ ไปดูเนี่ยรถกลัวรถ กลัวรถกูมาละเห็นรถป่ะเนี่ยกูเพิ่งซื้อมา
<laughs>
ไอ้ตาชอรถไม่
เออเอารถ
โอ้โหไม่เตะตาโอ้โห
เตะตาไอ้เบ๊ ดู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 โน่น
แบซันอะ
เพิ่งซื้อมาเห็นปะ
คิดว่าลำปางว่า แต่ทางนี้ หันมามองทางนี้ว่า เอาแม่งทุกเสาเลย
เข้าไปข้างในอ่ะ เข้าไปข้างในนั้นจะ work กว่า
ใช่ <coughs> ใน
ข้างในนั่นนะเออใน 24อ่ะนั่น
โรงรถอะนะ
car sale 24รอแป๊บนึงนะ
โอ้โหเรียบร้อยบรรยากาศกูไอ้เฮียเลือดเต็มแขนเลย
ไม่มี position เอาหน้า เตรียมปืนไปให้ดีนะ
เอารถกูนี่
เดี๋ยวแล้วมึงมาจอดอะไรขวางตรงนี้ วงเหลืองมาอยู่ตรงนี้ เฮียไปจอดตรงอื่นเออตรงนั้นแหละ
เฮ้ยเออจอดรถแถวนี้ก็ได้นะขึ้นรถแล้วยิงนี่หว่า
แล้วอยู่ตรงที่ต้องไปขึ้นใช่ไหม
เอ้าอะไรอะ
ทำอะไรเนี่ย ไปรอดูให้
มึงต้องขึ้นไปอยู่ตรงไหนวะตรงนี้วะเอ้าไม่ตรงนี้เหรอ
ข้างบนบนไหน
เนี่ย
บนไหน
แล้วเขาต้องยิงอ่ะโอเคเอาเรียบร้อยเฟลแล้วเนี่ย
ว่าแล้วนานจัดเฮ้ยเดี๋ยวอะไรมันบอกว่าฝ่ายเหนือฝ่ายใครไม่ใครอยู่ฝ่ายใต้วะ
ก็
อาลี ฮะ
เรียบร้อยอะไรวะ
ที่อะไรวะน่ะ งงแดกเลยกู คนขับเลย
จัดไป รถอ้นนะ
ไอ้รถนี่ดิ รถโอมันเตะตา
อ๋อ เอารถอ้นไปด้วยดิเผื่อเอาหลบกระสุนนะ
นี่ไงคันเนี้ยหลบได้แน่นอน
มันยิงข้างในไม่ได้ดิ อ๋ออะไรเนี่ย
อ้าวเฮ้ย พ่อหนุ่ม
เอ้า
อ้าว
โอ้โคตรมึนอะ โคตรมึนอะ
เฮ้ย หาจุดยิง เดี๋ยวต้องร่อนกำลัง
รู้นะ
ดูเฮ้ย โอนเอาไปแอบไปดิอย่าไปอยู่ใกล้มากก็รู้ว่าอย่ามันจะเกิดสงคราม
เร็ว อย่ามาอย่างนี้
เออเอาไว้กันนะกันเราอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเราวิ่งเข้ามานี่เลย
กันเรา จะวิ่งแล้วกันแล้วก็ยิงแล้วก็อยู่ในเนี้ย
แล้วเราขึ้นรถไม่ได้เหรอยิงรถไม่ได้
เดี๋ยวเนี่ยมันจอดตรงนี้แหละมันจะให้
กูไม่ได้ขับ
มันวงเหลืองอยู่ตรงนี้
โอ้ยอยู่นี่หลบเดี๋ยวชี้ให้หลบเลย
เอ้า เรียบร้อยเฮียเรียบร้อย ตัน
ไม่ต่าง
วงเหลืองหายไปแล้วอ่ะ
อยู่
วงเหลืองก็ยกบนนะขึ้นบนนะ
เออไปเลยไปเลย
หลบเลยอยู่
ยังอยู่เหรอ
เข้าเลยนะ
โอเคเข้าเลย
โอเครอ contact เดี๋ยวใกล้หน่อยโหบริการใกล้ยังไงเขาโควิดอยู่ไหม ผมก็ไม่น่าอยากให้เห็นนะไม่ดูมันดูมันคิ้วดิกดคิ้วอีก
ครบ
ครบได้ไหม
คิวอ่ะเพื่อน
คิ้วละเนี่ยไม่เปิดอะไรแล้ว
อะไรคิวอะไรนะก็คิว
ครบไอ้อย่างนี้อย่างนั้นครับ
เออนั่นแหละ
มาแล้วกินยาเบอร์ยาอะไรอยู่
มา
คิวก็คิวแล้วไง
ใช่หรอ
ไม่มามันไม่มาเลยไม่มีอะไรนะ
น้องเดียวโหเขานานจังวะ
ไม่ได้ไงได้คันดำแน่นอนใช่หรอ
ไม่ใช่
เฮ้ยใช่
ใช่อย่าเพิ่งทำอะไรนะอย่าเพิ่งยืนนะ
เฮ้ย
You here for the access codes? Humane Lab?
เอ้าแล้วกูถือปืนได้ไงอ่ะ
มันแหละ
All right. When I get the all clear, we'll give you the codes.
โอเค Give my kids you code
When I get sign off, we'll need to show
เดี๋ยวสักครู่อะไรกัน
อย่าดูโลนตายก่อนเลยโลน
That bank. That was you, right?
เออ แล้วเงินล่ะ
Or someone associated to you?
ถืออยู่ เอ้ยกูถือปืน
What you're getting into right now is a whole different ballgame
นี่นะ
เออ
altogether.
กูถือปืนนี่นะ
นี่ ก็ถือปืน
You got the go-ahead? We got it.
ยังไงยังไงยังไง ส่งมา
เพื่อ ไอ้โล้นกูไปคนแรก
เรียบร้อยคุ้มกันคุ้มกัน
เรียบร้อยเฮียบทอย่างน้อยบทอย่างน้อย
บทน้อยมาก โหมันรอบทิศอะ วันนี้วิ่ง
เข้าไปข้างในเข้าไปข้างใน
ยิงเลยปะยิงเลยปะ
เอาก่อน อย่าเพิ่งเอาให้หมดยิงให้หมดยิงให้หมด เฮ้ยเอ้ยอย่าชิดไป
เฮ้ยรถเฮ้ยสัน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 ออกมาออกมา เฮ้ยรถกูหาย
รถหาย
ต้องคอยยิงจากข้างในข้างนอกก็ครบไปนะ
อุ๊ยไอ้เหี้ย
ระวังนะอย่าตายนะจะตายกันใส่ก่อนนะ
เฮ้ยเชียร์เต็มเลยข้างหลังอะระเบิดต้องระเบิดแล้วล่ะ
ตาระวังนะ ตามันคนเยอะ
อืม ทำไม
สวย
มันไม่มี
ระเบิดไปกิน เฮ้ยสีเขียวอะไรอะซันต้องมาเก็บนะเปล่า
เฮ้ยไปจุดเหลืองได้แล้ว รถอ่ะ
รถไหนอะ
เฮ้ยรถแท็กอยู่ไหน
ชิบหายแล้วรถไหนอะ
เอาขนาดก็ได้ขนาดก็ได้ตอนนี้เอาขนาดคันดำก็ได้คันดำก็ได้
โอเคโอเค
อู้จะแตก
เอาแล้วโอ้กูล่ะ เอา
ไปจุดเหลืองจุดเหลืองจุดเหลืองไปใครไปก็ได้ไปก่อนไปก่อนกูแต่
โอ้เรียบร้อย
มันตายแล้วเหรอ
ไปก่อนโอ้โหเหี้ยของตกของตก อย่าตายนะอย่าตายกันอีกนะ
อืม
ไปเอาของแล้วรถหนีไปเลย
ของอยู่ใครอะตาอยู่ตาปะ เดี๋ยวกันจุดเหลืองแล้วกัน โอ้ยเหี้ยเจอแม่งวางสกรูระบาย
อุ้ย
ใช่เหรอแตกได้ไงอ่ะ
ขอดูรถหน่อยครับ
ตอนนี้กระเป๋าอยู่กับแซกเหรอ
อยู่กับคนเนี่ย
เฮ้ยอยู่บน
อยู่กับทำไม
อยู่ตาเหรอ
ถ้าคนกับทำไม่ได้กับรถ
ไม่ได้ไปตาแม่งชิ่งไปแล้วกูกำลังวิ่งขึ้นรถเลย กูกำลังลงขึ้นรถน้ำมันเลยแม่งก็ชิ่งไปเลยเดี๋ยวนี้แหละเดี๋ยวแหละ <laughs> นี่ได้รถอีแก่มาดิ
กูได้รถตำรวจมา
แล้วก็ชิ่งเลย
ไม่ได้ตั้งใจ
โอเคแต่ภารกิจลุล่วงดิ
จริงปะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ
เฮ้ย
แล้วใครชนตูดกู โอ้โห ขอถึงอย่างปลอดภัยเถอะรถกูยิ่งแก่ๆอยู่ขี่โคตรช้าเลยเนี่ย อ้าว ปึ๊บ
ไอ้สัตว์คือคำว่าเฟลนี่กูร้องเลยนะ
ไอ้เหี้ยส่วนเต็มตัว
น้ำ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 
อาบน้ำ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 
ต่อกันต่อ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 กัน
อาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำ
ต้องให้ประตูปิดก่อนนะถึงจะอาบได้
ตาออกไปดิจะอาบน้ำ
โอเคเลือดเต็ม
จะดูคุยอ้นนะดิ
โอ้โห
ดูได้ปะ
เหี้ยเสียง
อาบน้ำให้ดูหน่อยแล้ว
อาบไม่ได้เนี่ย เออโอเคประตูปิดละ
โอ้จะดูคุยแล้วเปิดประตู
ซื้อหนอนน้อยกว่า หนอนน้อยร้อยแรงม้าแล้วเว้ย
เอ๊ะ น้อยร้อยร้อยแรงมา เนี่ย เฮียทำไมตัวกูมัน
ทำไมตัวมึงมันเดินแบบแปลกๆวะ ยกไหล่แบบ
มันเดินเป็นคนตีนอะ
เออ
เฮียเป็นคนตีนอะ
อะไร
โอ้ยเฮ้ย กูต้องมาพูดลมาเนี่ยสัตว์
นี่ไงนี่ไงกูถึงแล้ว
ก้าวหัก
ขโมยรถ
ขอเหินเลยแล้วกันนะชอบมากเลยตรงเนี้ย วู้ฮู้ มีสองคันน่ะ สองคันคนขี่คนยิงปืนอีกคนนึง
ขึ้นมาคนนึงขึ้นมาคนนึง ใครก็ได้ปะ คันนู้นมีปืนคันนู้นมีปืน มาแล้ว บักตามอยู่ไหนวะนะ
ปีน
ตาทำอะไรวะน่ะ ยามีเกาะแล้วเว้ย เราจะไม่ลืมที่จะแวะ เอาเร็วตาทำอะไรอะทำอะไรข้างบน มึงลงมาเหี้ย
ลงมาดิตาต้องขึ้นรถ
อ้าวเหรอไอ้เฮียนึกว่าไปกันกูเป็น sniper ให้อยู่นะ โอ้โหไอ้เฮีย
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ขึ้นเองมาแล้ว มาแล้วเอ้า
ยิง
แล้วอีกคันหนึ่งอะเอ้า
ไปไป ไปทำไปไปไป
ขวาแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ย
กูเลือกอะไรได้ไหม
โอ้
กูเลือกอะไรได้ไหมเอ้ยขอขึ้นก่อนแซกมาหนึ่ง
ครบดิครบดิเอานะครบดิ
เฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรของกูเนี่ย
ตาครบข้างหลังครบข้างหลังด้วย
เฮียแซกมึง โอ้ยขาอ่อนหมดเลยเฮ้ย ไอ้สัตว์ ขึ้นดีๆ
อะไรวะอะไรวะ เจอกระสุนแล้วขาอ่อน เร็วขึ้นมาเร็ว เราต้องนำหน้าไปเรานำหน้าเลยให้เขาอยู่หลังเรา เขาไม่หน้าเราแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปเลยไปเลยตามมึงตามอีเบสก็ได้ไปกูไม่นี่มึงละอ้าวแหละเรียบร้อยตัน
ฮะ
ตรงไปตรงไป
ในเฮียมันไม่ทางให้มาทางนี้อ่ะ
เออตรงไปเลยตรงไปเลยตรงไปเลยนั่นแหละรอรถไฟไปแล้วเราค่อยโดด มึงอย่าทำเป็นฟ้านะ
เออ
โอ้ย เฮียเออได้แล้วได้แล้ว
มึงต้องเป็นกู
รอก่อนรอก่อน รอก่อนรอก่อน
ล้มกูไม่อยากล้มนะ
เราจะไม่ทำร้ายประชาชน
อ่ะพูดอะไรนะ พูดอะไรไม่ทำร้ายประชาชนนะ
เราจะไม่ทำร้ายประชาชนนี่ไอ้แซกขี่รถเหยียบอันนี้เลย เหยียบคน
ล้มไม่ได้ครับ เอาข้างหน้าเราปะเนี่ย เฮ้ยที่เราต้องตามคันนั้นให้ทัน ใช่คันนี้ ทำไมรถมันช้าอย่างวะหรือเป็นเพราะมึงยิงปืนยิงมันดิเนี่ยรถคันแบบเนี้ยมึงยิงมันเลยเพราะว่ามันเป็นศัตรูอะไรยิงมาเลยยิงมาเลย เออยิงเป็นคนขับเออตายแล้วมั้งนะ สองตัว ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า แล้วมึงยิงประชาชนทำไมเนี่ยวะเฮ้ยเราไม่ใช่เป็นคนดีหรอวะ ข้างหน้า
ข้างหน้ามีแล้ว
ดีนะกับเรา
โอ้ยยิงเข้ากูด้วย เฮ้ยลงข้างล่างสัก โอ้โห
I tell you, we only needed one of these. Other one's a spare. You're gonna be going in the one without a gun. Don't want to draw attention. Pull the electrics,
โอ้โหหัวกูนี่
strip the plating, and get fuel going in.
มาเพื่อตัดกับอ้นเลยนี่ หว่าใช่ไหม
Merryweather won't notice the difference. You guys won't need armor in there, will you?
กูซูเปอร์ไซย่าร่างก๊อตเลย
อ้าว
All right, now get going. Let's wrap this up.
อืม